รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ LineID แอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะหลายท่านนะคะกลับมาทำงานเป็นปกติแล้วและเราก็จะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะใครที่ติดตามชมรายการอยู่นะคะกลับบ้านไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวในพื้นที่ไหนๆนะคะพบเห็นนะคะสิ่งที่จะเป็นอันตรายอยากจะฝากเตือนหรืออยากให้มีการแก้ไขนะฮะสามารถที่จะแจ้งเข้ามาที่รายการของเราได้ค่ะที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม นะรายการเราจะเป็นสื่อกลางในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะหลายเรื่องที่เราจะมาช่วยกันเรื่องแรกนะคะเป็นคุณแม่ค่ะที่ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีหกหกนะคะลูกชายเขาขับรถจักรยานยนต์ลงสะพานมาแล้วก็ปรากฏว่าเจอรถบรรทุกหกล้อนะฮะกลับรถนะฮะตรงเชิงสะพานลอยแล้วก็ทำให้เชิงสะพานนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนนะฮะตอนนี้นะฮะลูกเขาก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่เราจะช่วยกันก็คือจะเป็นประเด็นที่ชาวบ้านค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเทราร้องนะคะขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแปดริ้วนี่แหละค่ะรถบรรทุกโรงงานนะฮะทำคอสะพานทรุดกรณีนี้ชาวบ้านที่ต้องสัญจรก็กลัวในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะจะแก้ปัญหาอย่างไรเดี๋ยวต้องคุยกันค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะเก็บตกหลังสงกรานต์ค่ะนะฮะพี่น้องนะที่เป็นลูกจ้างกลับมาทำงานบางคนยังกลับมาไม่ถึงออฟฟิศยังกลับมาไม่ถึงบริษัทเลยนะฮะเรื่องนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะจากการลาการสายการขาดการป่วยเนี่ยนะฮะเราจะทำความเข้าใจให้ตรงกันยังไงว่าอ้าวเขามีสิทธิ์แค่ไหนยังไงต้องติดตามกันนะฮะและใครมีคำถามก็สามารถที่จะฝากกันเข้ามาได้ค่ะแต่ว่าเรื่องแรกนะฮะท่านผู้ชมคะที่เราจะมาช่วยกันก็เป็นเรื่องของคุณแม่ที่ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนี่แหละนะฮะในคดีความเรามีคุณแม่มาร่วมรายการด้วยนะฮะก็คือคุณแม่ลัดดาวัลย์นะฮะสวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของทางคุณอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์นะคะเป็นผู้ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวนะคะซึ่งรับแจ้งจากคุณแม่มา แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของเราค่ะท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะคะก็พี่เกิดผลอย่างที่ทราบนะฮะรายการเราเราก็ทำงานร่วมกันกับหลายฝ่ายนะคะนี่เลยค่ะเพจกล้าที่จะก้าวก็เหมือนกันนะฮะต้องถามทางคุณอธิวัฒน์นะฮะที่คุณแม่เขาไปร้องที่เพจของเราใช่ไหมคะ
ครับก็คือคุณแม่เขา อ่าเรื่องลูกพอดีเนี่ยมันนานปีกว่าแล้วนะครับแล้วลูกเขาก็ป่วยตอนนี้ขาลีบนะครับอ่าใช้การไม่ได้ก็ต้อง
ค่ะ
อาทางคุณแม่ก็ลำบากเกี่ยวกับค่าเดินทางค่ารักษาอะไรต่างๆนะครับก็เร่งรัดติดตามไปหาทางผู้กำกับทันทีเลยหลังจากได้ทราบเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้
โดย
ได้ข้อมูล ว่าจะมีวันที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับจะมีการ deadline นะครับเรียกทั้งประกันเจ้าของรถผู้ขับขี่มาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะซึ่งก่อนหน้าที่จะถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่จะมีการพูดคุยกันนะฮะท่านผู้ชมต้องไปดูกันว่าคุณแม่เขามีความพยายามแค่ไหนนะฮะที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะฮะลูกชายเราอายุประมาณเท่าไหร่นะคุณแม่ฮะ
ตอนเกิดเหตุลูกชายอายุสิบแปดปีค่ะ
อ๋อยังเป็นนักนักเรียนนักศึกษาอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ ใช่ค่ะปวชปีสองค่ะ
อ๋อ แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกุมภาพันธ์หกหก
ใช่ค่ะ
หมายถึงน้องเขาขับมอเตอร์ไซค์ ลงสะพานเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะน้องขับมาทางทางของเขาเลยค่ะลงสะพานมาแล้วเขาก็เห็นรถหกล้อจอดอยู่นิ่งๆอะค่ะคุณพี่
อือหือ เปิดไฟไหม
ไม่เปิดค่ะไม่เปิดไฟไม่อะไรเลยเขาก็นึกว่าจอดธรรมดาเขาก็ขี่ของเขาลงมาแล้วอยู่ดีๆรถหกล้อก็คือกลับรถกระทันหันเลยลูกชายหนูก็ชนตรงกลางเลย
อ๋อ แล้วพอชนปุ๊บนำส่งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอท่านว่าน้องเป็นยังไงบ้างคะ
คือน้องต้องเข้าผ่าตัดด่วนค่ะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะเพราะ
ด้วยอาการ
ด้วยอาการสะโพกข้อต่อสะโพกหักค่ะอย่างร้ายแรง
อืมค่ะแล้วตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีกับอีกสองเดือนนะฮะ
ค่ะ
น้องเขามีอาการเป็นยังไงบ้างคุณแม่
ก็ช่วงแรกๆที่รักษาคือน้องป่วยติดเตียงเลยค่ะต้องใส่สายท่อปัสสาวะ ทำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ค่ะแล้วก็ต้องนั่งรถวีลแชร์รถเข็นนะคะเพื่อจะไปหาหมอแล้วอยู่บ้านน้องก็ต้องใช้ถัดเอา
อ๋อ ค่ะ ทุกวันนี้
ตอนทุกวันนี้ใช่ถ้าตอนแรกๆก็คือต้องใส่แพมเพิร์สค่ะใส่แพมเพิร์สแม่อาบน้ำให้ที่เตียงอะไร
ตอน
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้น้องเขาก็พอที่จะขยับเขยื้อนได้แต่ว่า
ได้
ต้องใช้อุปกรณ์เสริม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วในส่วนของน้องเขาเนี่ยเห็นบอกว่าขาลีบด้วยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะน้องขาลีบ
เพราะอะไรคะคุณหมอว่า
คือน้องเป็นเกี่ยวโดนเกี่ยวกับเส้นประสาทด้วยค่ะ
อื
เส้นประสาทนี่คืออันตรายมากเวลาผ่าคุณหมอต้องระวังอย่างมากเพราะว่ามันอาจจะทำให้ขึ้นถึงสมองจนน้องพิการครึ่งซีกได้เลย
มค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้แล้วตอนนี้น้องเขาก็ต้องหยุดเรียนเลยไหมคะ
หยุดเลยค่ะ น้องต้องไปลาออกเลย
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
นี่คืออนาคตการเรียนนะฮะพี่เกิดผลนะฮะพวกเราก็ต้องหยุดไว้ก่อนคราวนี้พอเกิดเหตุแล้วนะทางคู่กรณีเขาเข้ามาดูแลเยียวยายังไงบ้างคุณแม่
คือช่วงแรกมาหาแค่วันเดียวค่ะ ที่โรงพยาบาล ซื้อส้มมาให้ หนึ่ง โล ค่ะ
อ๋อแล้วเขามีแบบเงินเอ่อทำขวัญช่วยเหลือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่
อืมแต่นั่น
หนูเคยถามอยู่ค่ะ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาไม่มี
เขาไม่มี
ค่ะ
รถคู่กรณีนี้เป็นรถบริษัทหรือว่ารถเอ่อโดยตัวบุคคลคะ
หนูเคยถามพี่เขา พี่เขาบอกว่าเป็นรถของเขาเองค่ะ แต่เขาวิ่งส่งให้กับบริษัท
มีประกัน
ค่ะ
เอาละนี่คือคู่กรณีนะฮะแต่หลังจากที่เกิดเหตุทราบว่ามีการเจรจากันอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีทางหนูอะค่ะ ขอให้ทางตำรวจช่วยโทรหาหน่อยว่า หนูอยากจะให้มาช่วยรับผิดชอบ รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาดูแลทางเราบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ทางตำรวจก็ช่วยติดต่อให้มา สอง ครั้งถึง สาม ครั้งค่ะ แต่ก็คุยกันไม่ลงตัวค่ะ
ขอถามตรงๆนะ
ค่ะ
ทางเราเนี่ยขอให้เขาช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาน้องเนี่ยเราขอให้เขาช่วยอยู่ในงบประมาณเท่าไหร่
คือหนูขอทั้งคนขับและประกันค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่ทราบ หนูก็เรียกรวมไปเลย ห้าแสน บาท
ห้าแสนอืม
ค่ะ ครั้งแรก ในครั้งแรก
ก็คือลูกเราที่มีอาการเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วทางทางประกันทางคู่กรณีเขาว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ ทางประกันครั้งแรกยื่นให้มา หมื่นสามพัน ค่ะ
หมื่นสาม
ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วจบเลยนะ
โอ้กับอาการที่เป็นนี่เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ใช่ค่ะ
มันจะรักษาหายกันเหรอคะแล้วอ่ะนี่คือรอบแรก
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่อยๆเก็บข้อมูลไปด้วยกันนะเอารอบสองเจรจารอบสองเมื่อไหร่คะรอบสองประมาณ
ค่ะรอบที่สองก็ให้ สามหมื่น ค่ะ
สามหมื่น
ใช่ค่ะ เพราะเขาบอกเขาให้ตามเอกสาร
ให้เพิ่มเหรอคะจากหมื่นสามบวกอีกสามหมื่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมื่นสามบวกสามหมื่นก็เป็นสี่หมื่นสามกับอาการที่สะโพกลูกเราแล้วก็ที่ขาลีบไปข้างหนึ่งตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้ว drop เรียน
ค่ะ
อ๋อแล้ว
เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยลูกหนู
เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยนะคะคือต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าลูกของน้องลดาวัลย์นี่คือค่อนข้างจะเป็นเด็กขยันนะตอนเช้าไปเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนเช้าน้องไปโรงเรียนภาคเช้าค่ะ เลิกบ่ายสองกลับมาน้องก็ไปเป็นพนักงานร้านชาบูเสิร์ฟอาหาร
ค่ะ อืมก็ขยันนะก็ก็ถือว่าขยัน
ค่ะเพื่อจะช่วยเหลือทางบ้านน่ะค่ะ ทางบ้านหนูก็ยากจนพี่ ค่ะ
อืมค่ะอันนี้รอบสองก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้
ไม่ได้ค่ะ
รอบสองนี้เจรจากันไปเมื่อไหร่คะ ปีหกเจ็ดหรือปีหกหก
ปีปี หกหก ค่ะ
อ๋อตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็จะมีตอนรอบ
ม
สาม หนูขออีกรอบหนึ่ง เพื่อจะมาช่วยหนูก็เลยให้พี่ชายหนูอะมาช่วยเจรจาให้หน่อย
ค่ะ
เพราะหนูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประกันหรือกฎหมายค่ะ
ค่ะ
พี่ชายเขาก็เลยมาช่วยคุยให้
อืม แล้วได้ข้อสรุปว่าเขาเพิ่มให้อีกไหมคะ
คือเขา เขาไม่เพิ่มค่ะ เขายืนยันยอดเดิม พี่ พี่ พี่ชายหนูอะ อ๋อ เขาก็เพิ่มให้ เขาเพิ่มให้ แต่เขาตัดวันอาทิตย์ออกค่ะ ทางประกัน
ตัดวันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์คือ
ใช่ คือเขาให้ตามใบรับรองแพทย์ของคุณหมอ คุณหมอให้มาหยุดพักรักษาตัว อย่างน้อยสองปี
อ๋อแล้วเขาก็นับวัน
เขานับวันค่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นรายได้มันหมายถึงว่าตัวงบประมาณที่เขาจะช่วยให้เราเนี่ยชดเชยรายได้น้องเขาด้วยนะฮะที่เขาไม่สามารถทำงานได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วคะสองปี
ค่ะ อยู่ที่สามแสนสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ๋อสองปีแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าสองปีลูกเราจะจะรักษาหายเป็นปกติหรือยังใช่ไหม
ค่ะประมาณนั้น ไม่หายค่ะ คุณหมอเขาบอกท่านบอกแล้วว่าไม่หาย เพราะนี่น้องก็รอผ่าตัดครั้งที่สองอีก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราเราไม่ไม่เห็นด้วย
ค่ะหนูก็ไม่รับค่ะพี่
อ๋อแล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าก็คือรับตรงนี้แล้วก็คือให้จบเลยอะแล้วถ้าครั้งต่อไปลูกหนูผ่าตัดแล้วมีอาการแทรกซ้อนอะค่ะพี่เผื่อน้องไปโดนเส้นประสาทเส้นสมองแล้วน้องพิการไปเลยติดเตียงหนูจะทำไงอะคะพี่
อืมเราก็เข้าใจอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะหนูไม่กล้ารับค่ะ
ในกรณีนี้นะฮะถามทางพี่เกิดผลนะฮะแนวทางที่จะคลี่คลายปัญหานะเราก็อยากให้เขาได้รับการช่วยเหลือควรจะมีการเจรจาหรือดำเนินการยังไงต่อดีคะ
จริงๆแล้วการเจรจาเนี่ย โดยหลักและพื้นฐานและทางตำรวจจะต้องให้คู่ความเขาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
อืมอันนี้ก็ที่โรงพักใช่ไหม
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่แต่ทีเนี้ยถ้ามันไกล่เกลี่ยไม่ได้หรือมันมีข้อยุติแล้วว่าไม่สามารถตกลงกันได้ด้วยข้อเท็จจริงไม่เหมือนกันต่างฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับผิดหรืออีกฝ่ายหนึ่งปฏิเสธหรือว่าค่าเจรจาต่อรองค่าเสียหายมันแตกต่างกันสูงมาก
ค่ะ
ถ้ามันมันได้ข้อสรุปชัดเจนขนาดนั้นว่านัดเจรจาถึงสองสามครั้งแล้ว อีก ฝ่ายผู้เสียหายไม่ประสงค์จะเจรจาหรือฝ่ายคู่กรณีไม่ประสงค์จะเจรจาต่อ พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการสั่ง คดีไปแล้วครับคุณจะฟ้องไม่ฟ้องก็ว่ากันไป
ต้องทำสำนวนคดีส่งอัยการเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ก็ต้องสั่งคดีแล้วเพื่อให้หรือแจ้งสิทธิ์กับผู้เสียหายว่าให้ไปใช้สิทธิ์อะไรต่อไปเช่น ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่า ผู้ขับขี่ คู่กรณีไม่ไม่ผิดแล้วมีความเห็นสั่งไปว่าไม่ฟ้อง
ค่ะ อือฮึ
เพื่อเขาจะได้ไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องเขาเอง
ค่ะ
หรือ จะสั่งฟ้อง ก็ดำเนินควรจะดำเนินคดีไปเลยครับ
อืมถ้าเป็นเช่นนั้นต้องถามคุณอธิวัฒน์เพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับผู้กำกับ
ครับ ครับ
บางศรีเมืองนะฮะสภ.บางศรีเมืองทางผู้กำกับได้บอกไหมคะว่าในเรื่องของสำนวนคดีความตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนยังไงเพราะว่านี่ผ่านมาหนึ่งปีกับสองเดือนแล้วนะฮะท่าน
ครับ ครับ เขาก็ก็ให้ให้ข้อมูลว่าอ่าผู้กำกับอ่ะท่านเพิ่งย้ายมาใหม่ด้วยนะครับเพิ่งย้ายมาใหม่
แต่ร้อยเวรนี่คนเดิมไหมฮะ
นะครับแต่ร้อยเวรเนี่ยก็คือทางญาติเนี่ยติดต่อประสานงานตลอด
ยังอยู่ที่โรงพักยังทำคดีนี้อยู่อ๋อ
นะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ครับก็มีการล่าช้าเป็นอย่างมากนะครับก็ผมก็ให้ทางท่านผู้กำกับเนี่ยลงไปตรวจสอบสำนวนเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ท่านเนี่ยดำเนินการสั่งการเลยแล้วก็เร่งรัดติดตามเลยว่าเคสเนี้ยจะดำเนินการยังไง
ค่ะ อือ
หรือจะเรียกประกันหรือเรียกผู้เสียหายเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยมามาพูดคุยเนี่ยต้องเรียกมาเลยรอไม่ได้ครับมันนานแล้วมันปีกว่าแล้วและทางครอบครัวเขาก็แย่นะครับค่าใช้จ่ายมันมีค่าใช้จ่าย
อือ
ใช่ค่ะ
ครับ deadline เลยว่า ประกันจะจ่ายเยียวยาเท่าไหร่หรือถ้าไม่จ่ายก็สั่งฟ้องไปเลย ดำเนินคดีไปเลยมันจะได้จบนะครับมันมันยื้อมานานแล้วปีกว่า
เพราะว่า ถ้าจากครั้งสุดท้ายที่มีการเจรจากันนะฮะคุณแม่ลดาวัลย์
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยกี่เดือนแล้วฮะเอาครั้งสุดท้ายอะ
ครั้งสุดท้ายหนูเจรจาไปวันที่ สิบหก กันยาค่ะ
โอ้สิบหกกันยานะฮะพี่เกิดผล
เพื่อจะรอสั่งฟ้อง
ครับ
ก็ประมาณโหหกเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับครึ่งปี
เพื่อจะรอสั่งฟ้องเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อจะรอสั่งฟ้องแต่ตำรวจยังไม่ได้สั่ง
ยังค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเดี๋ยวยี่สิบเมษายนนี้
ครับ
ค่ะ
ไปคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะคราวนี้ในเรื่องของการคุยกันนะพี่เกิดผลอยากจะแนะนำทางคุณแม่ลดาวัลย์ยังไงบ้างไหมคะ
คือ ขึ้นอยู่กับทางคุณลดาวัลย์นะครับว่า ประสงค์จะยืนยันเอ่อเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ ต้องพิจารณาดีๆนะ
เวลาเขาคำนวณค่าเสียหายถามเป็นความรู้นะฮะท่านผู้ชมเขาคิดยังไงอย่างกรณีน้องเขาเรียนปวสปีหนึ่งดรอปเรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานพิเศษก็ไม่ได้ อ่าแล้วเขาเพิ่งอายุสิบเก้าปีเวลาแล้วก็รักษาไม่รู้จะหายยังไงเมื่อไหร่นะเขาคิดค่าเยียวยากันยังไงพี่เกิดผล
มันมีมันคือถ้าถ้าถ้าในกรณีที่เจ็บป่วยจาก
อ่า
จาก การละเมิด มันมีค่าเสียหายหลายอย่างหลายส่วนครับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาล สอง ค่า ทุพพลภาพหรือ
ถามเป็นความรู้นะคะ
ครับ
อย่างค่ารักษาพยาบาลเขาบอกว่าก็รักษาบัตรทองอยู่แล้วนี่ ยังยังสามารถเอามาคิดตรงนี้ได้อยู่ใช่หรือไม่คะ
ค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายบัตรทองจ่ายให้ไม่ไม่สามารถเรียกได้แต่มันมีค่าใช้จ่ายอื่นที่มันแฝงเช่นค่า
ค่ารถ
กายภาพบำบัดค่ารถค่ากิน
อ่า ค่าเสียเวลาพ่อแม่ต้องลางานนะ
ค่าค่าเสียเวลาของที่พ่อแม่
ใช่ค่ะ
ต่างๆ
อ๋อ
ค่าเช่าอะไรเงี้ยบางบางคนต้องไปเช่าห้องพักเพื่อ ไปโรงพยาบาลแบบนี้นะครับ
อ๋อ
หรือแรกๆพ่อแม่ต้องเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆโรงโรงพยาบาลเลยก็มีบางคนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วกรณีนี้น้องอายุเท่าไหร่นะสิบแปดปีในวันเกิดเหตุร่างกายแข็งแรงและมีการศึกษา
ค่ะ
โดยปกติสมมุติว่าถ้า น้องไม่ได้เกิดอุบัติเหตุน้องจบปวส ก็ต้องมีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้า หมื่นสอง ถึง หมื่นห้าพัน
อ๋อนี่เราคิดเผื่อได้ในวันที่น้องเรียนจบอ๋อ
เราคิดเผื่อได้ครับ และขณะเรียนจบน่าจะอายุยี่สิบปี ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็สามารถประกอบอาชีพได้จนถึงอายุหกสิบปีเป็นอย่างน้อยซึ่งมีระยะเวลาสี่สิบปี
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับสี่สิบปีเนี่ยตกวันเท่าไหร่ตกเดือนเท่าไหร่เราคำนวณได้
อ๋อเหมือนกับที่ทางทางประกันเขาคำนวณให้แต่เขาคำนวณแค่สองปี
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
เขาให้
อืม
สอง
วันละห้าร้อยสองปีแล้วตัดวันอาทิตย์ออก
สองปี ใช่ค่ะ
แล้วผมถามว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนเจ็บเนี่ยหยุดเจ็บได้ไหม
อือฮึ
อืม
มันหยุดเจ็บไม่ได้อ่ะ
เขาคิดจากวันทำงานเหมือนจะจะประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
นะครับ
มันมันจะมีค่าที่เขาแบบกลายเป็นคนที่ไม่ไม่สมสมบูรณ์นะ
ค่ะ
หรืออาจจะประกอบอาชีพไม่ได้ตลอดชีวิตก็ได้
ลำบากอืม
ใช่ค่ะคุณ
ครับ
นะครับมันไม่ใช่ประกอบอาชีพไม่ได้แค่สองปี
หมอบอก
ค่ะ
ในอนาคตน้องอาจจะทำงานไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
นะครับในอนาคตก็ไม่แน่ ยังมันสามารถคำนวณค่าเสียหายต่อจิตใจได้อีก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณแม่สามารถที่จะไปอธิบายกับคู่กรณีเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจนะในความเป็นจริง คือไม่อยากใช้คำว่าเห็นใจนะฮะ บางเรื่องนี่มันต้องต้องยุติธรรมกันหน่อยนะฮะ
ครับ
เห็นใจนี่มันบางทีมันเบาไปนะฮะสำหรับความสูญเสียที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ในกรณีนี้ค่ะท่านผู้ชมคะทางรายการได้ประสานงานไว้นะฮะแต่กับท่านผู้กำกับสภ.บางศรีเมืองนะฮะท่านพันตำรวจเอกสมชายแจ้งธรรมมาเบื้องต้นท่านก็จะเข้าสายนะฮะแต่ปรากฏว่าทีมงานเราติดต่อไปติดภารกิจสำคัญนะฮะไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยนะฮะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ได้คุยกันแน่นอน
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามกันนะฮะแต่ว่าในกรณีเช่นนี้นะถามทางคุณอธิวัฒน์นะถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุแล้วอ้าวไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเอ๊ะคดีล่าช้าเนี่ยอยากแนะนำยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ครับก็แนะนำ นะครับ ในสายก่อนมาเอาเอาเอาท่านลองก่อนเอาท่านลองก่อน
อ๋อก่อนที่จะแนะนำดิฉันขออนุญาต ไปที่สายนะฮะในส่วนของทางพันตำรวจโทณรงค์นะฮะท่านเป็นรองผู้กำกับนะคะ
ครับ
อ่าท่านผู้กำกับมอบหมายให้เข้าสายแทนมาแล้วนะฮะท่านรองผู้กำกับณรงค์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านรองผู้กำกับคะกรณีของคุณแม่ลัดดาวัลย์นะคะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เมษายนมีการนัดเจรจากับคู่กรณีนะคะหลังจากวันที่
ครับ
ยี่สิบ เมษายนหากเจรจากันจะตกลงได้หรือไม่ได้เนี่ยทางตำรวจจะดำเนินการยังไงคะท่านคะ
เอ่อครับก็ก็ขอเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าคดีเนี้ยนะครับ ก็มีการเกิดเหตุตั้งแต่ประมาณต้นปีต้นต้นปีที่แล้วอ่าประมาณกุมภาพันธ์หกหกนะครับ
กุมภาพันธ์หกหกค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งในขณะนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนหรือว่าตามกระบวนการของการสอบสวนเอ่อไปตามอย่างอย่างอย่างถูกต้องโดยสมบูรณ์แล้วนะฮะแต่คราวนี้เนื่องจากว่าการกรณีเนี้ยมันเป็นกรณีที่ที่ผู้เสียหายคือผู้เจ็บคือผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ได้รับบาดเจ็บและค่อนข้างจะ เอ่อเรียกว่าสาหัสนะฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการ รักษาเนี่ยค่อนข้าง ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งกรณีที่ในทางคดีเราเนี่ยนะครับ ก็น่าจะในในในความเห็นหรือว่าของพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นที่ได้แจ้งให้กับทางญาติทางผู้เสียหายทางคู่กรณีทราบแล้วก็คือว่าความประมาทนี้น่าจะเป็นเรื่อง ของในส่วนของรถคู่กรณีคือรถรถรถยนต์บรรทุกหกล้อที่กลับรถในในระยะกระชั้นชิด
ค่ะ
ซึ่ง ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เท่าที่ทราบนี่คือกับคุณชื่อคุณธนกูลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาทางตรงแล้วก็เกิดเฉี่ยวชนกันคราวนี้เส้นในเรื่องของทางคดีเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือว่าซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ได้ก็ได้ไปตรวจสอบแล้วก็มีความเห็นในเบื้องต้นเพื่อที่จะ ในในในเรื่องของการเยียวยาหรือการช่วยเหลือชดเชยชดใช้กันในในในทางเกี่ยวกับทางประกัน เนื่องจากทางรถบรรทุกเนี่ยมีมีมีประกันภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการตกลงนัดหมายกัน นะครับให้มีการเจรจากันเป็นระยะระยะมาส่วนในทางเรื่องการสอบสวนในภาคสอบสวนก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการสอบสวนปากคำผู้เกี่ยวข้องในทางคดีเอาไว้ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับแล้วก็หลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็การรอผล
ค่ะ ค่ะ
ชันสูตรบาดแผลของแพทย์นะครับซึ่งซึ่งเป็น
อ๋อนี่ยังรอผลอยู่เหรอคะท่านยังไม่ได้ผลกัน
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นนะฮะในคนนั้นแต่ตอนนี้ได้ได้รับแล้วครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งกรณีอย่างเงี้ยขออนุญาตนิดนึงว่าการดำเนินคดีเนี่ยคดีความผิดเกี่ยวกับ การเฉี่ยวชนรถชนเนี่ยเรียกคดีคดีเกี่ยวกับการจราจรนะฮะเป็นคดีที่พื้นฐานจากความประมาทก็คือไม่ได้เจตนาไม่ได้มุ่งหมายที่กับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจจะชนอะไรเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีเราขั้นตอนกระบวนการนี้เราค่อนข้างจะใช้ในเชิงการ ดูแลหรือว่าการให้ให้น้ำหนักในการที่จะมีการเจรจาตกลงกัน
ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะถ้าเราพูดกับณรงค์การเจรจาตกลงกันครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่อยู่ในเดือนกันยายน
นะครับ
ใช่
ปีหกหกนะฮะถ้าเรานับกันยายนหกหกมาจนถึงวันนี้นะฮะวันที่สิบแปดเมษายนล่วงมาประมาณหกเดือนนะฮะซึ่งทางผู้เสียหายก็ก็สงสัยว่าเอ๊ะหกเดือนนี้นะฮะหลังจากที่เจรจาตกลงกันไม่ได้ทำไมจึงยังไม่ได้มีการส่งสำนวนไปอัยการนะฮะถึงได้ทิ้งช่วงเวลาท่านพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนยังไง
ครับครับ เอ่อ คดีนี้ ครับ เอ่อตรงนี้เราก็คือว่าตอนนี้เราในในส่วนที่พยานหลักฐานที่เราจะต้องประกอบไปด้วยก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนื่องจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่เอ่อของผู้ขับขี่โดยตรงนะครับเป็นรถ
แล้วยังไงคะ
เท่าที่ทราบก็คือว่าเป็นการเขายืมรถของของของผู้อื่นมารู้สึกว่าจะเป็นรถแม่เพื่อนหรืออะไรเนี่ยฮะเท่าที่จำได้นะครับแล้วซึ่งซึ่งเราก็คือทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งทั้งเอ่อผู้
ค่ะ ค่ะ
ญาติญาติกับเอ่อคุณแม่ของผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยกับทางเจ้าของรถเนี่ยก็ก็รู้จักคุ้นเคยกันเห็นเนี่ยเขาเท่าที่ทราบเบื้องต้นตอนหลังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถคุยกันแต่ตอนหลังเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วเราก็เอ่อทำหนังสือ ออกหมายเรียกไปนะครับปรากฏว่าเท่าที่ทราบเอ่อว่าเขาเขาย้ายที่อยู่ นะครับแต่หลังจากหลังจากย้ายที่อยู่ไปนั้นหมายเรียกไปก็ก็ไม่ถึงนะครับแล้วก็
อ๋อ
เอ่อล่าสุดเนี่ยทางคุณแม่บอกว่าพอจะประสานงานได้แล้วแล้วก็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 ดีถ้าเป็นไปได้ก็เราจะได้รีบดำเนินการให้แต่ส่วนที่ระยะระยะเวลาฮะ
อ๋อเราจำเป็นจะต้องหาตัวเจ้าของรถมาให้ปากคำด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะได้ตัดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการรถที่มาอยู่ในความครอบครองของของของเอ่อผู้ขับขี่นี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายหลังในเรื่องการนำขึ้นสู่ศาลแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงว่ากรณีอย่างเงี้ยเอ่อมันเป็นความผิดเกี่ยวกับเอ่อจราจรและความผิดเกี่ยวเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
เฉี่ยวชนประมาทนะครับเป็นความประมาท
ค่ะ ค่ะ
สาหัสนะครับอาการสาหัสก็คือมีการบาดเจ็บหรือมีการพิการหรือการรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวันขึ้นไปประกอบการงานไม่ได้ตามปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ โอ้ท่านรองผู้กำกับพูดถูกเลยค่ะ สาหัสเพราะว่ารักษาเกินยี่สิบวันฉะนั้นเรามาเข้าตัวสรุปตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบเมษายนที่มีการคุยกันนะฮะท่านรองผู้กำกับณรงค์ถ้าเขาตกลงกันได้ยอมรับในค่าเยียวยาตำรวจจะทำอย่างไรต่อและถ้าหากว่าเขาตกลงกันไม่ได้ตำรวจจะทำยังไงต่อคะท่าน
อ่าใช่ครับใช่ อ่าอ่า ครับ อ๋อได้ได้คือคือ อ่ะ ครับในส่วนของการเยียวยาตกลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่กรณีซึ่งซึ่งซึ่งที่เราที่เราจะอธิบายตรงนี้นิดนึงว่าที่ที่เราเราทิ้งเวลาค่อนข้างจะช้ามาพอสมควรในในส่วนความรู้สึกส่วนตัวของผมก็เขาว่าค่อนข้างจะนานแต่ว่าเรามุมมองถึงการที่ว่าได้รับการเยียวยาเพราะมีการเจรจาซึ่งซึ่งทางประกันเนี่ยเขาเขายอมรับในข้อเท็จจริงว่าความประมาทของผู้เอาประกันคือรถใหญ่เนี่ยของเขาแน่นอนแต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนวันที่รักษาพยาบาลอยู่นะฮะที่ว่าคิดคิดเป็นค่ารักษาพยาบาลซึ่งคือยังตกลงกันไม่ได้ส่วนนี้ซึ่งซึ่งแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็มีการนัดหมายอีกครั้งนึงก็คือวันวันวันที่ยี่สิบเมษายนเนี่ยฮะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ งั้นขออนุญาตอย่างนี้นะคะท่านรองผู้กำกับณรงค์เรามีท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดอยู่ด้วยนะคะพอฟังท่านรองผู้กำกับอธิบายเช่นนี้แล้วนะท่านทนายมีข้อเสนอทางตำรวจยังไงเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะ
นะครับ
คือในส่วนตัวผมเองผมว่ามันนานนะครับ มันนานมากเรื่องการเจรจาเนี่ยเท่าที่ผมฟังจากผู้เสียหายเขาเองเขาก็บอกว่ามันเจรจา ไม่สามารถตกลงกันได้แล้วข้อที่จริงมันน่าจะยุติตั้ง เดือนกันยายนแล้วมันตกลงกันไม่ได้ตัวเลขมันห่างกันมาก ในการในเมื่อมันเจรจากันไม่ได้เขาก็รอให้พนักงานสอบสวนสั่งฟ้อง นะครับเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในศาลต่อไปว่าเขาจะอุทธรณ์หรือเขาจะใช้สิทธิ์ในการเป็นโจทก์ร่วมหรือเขาจะใช้ใช้สิทธิ์ในการฟ้องแพ่ง เพราะในส่วนคดีอาญาช้าคดีแพ่งก็ช้าไปด้วยนะครับ
อือฮึ แล้วก็ทุกวันนี้คุณแม่เขาก็ต้องดูแลลูกค่าใช้จ่ายเขาก็สูงขึ้น
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่าเข้าใจครับ
ดิฉันขออย่างนี้ได้ไหมคะท่านรองผู้กำกับณรงค์วันที่ยี่สิบเมษายนคุยกันจะได้ผลยังไงก็ตามแต่สำนวนจะถึงอัยการเมื่อไหร่ได้คะท่าน
อ๋อในเรื่องนี้ก็ก็ได้คุยกับทาง
ร้อยเวร
ทาง คู่กรณีเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เข้ามาพบกับกับทางทางที่โรงพักเนี่ยครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็ได้นัดหมายกันว่าเดี๋ยวทางทางญาตินะครับเขาขอเจรจาอีกครั้งครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบนี้แต่ส่วนจะตกลงได้ไม่ได้เนี่ยเราก็เราได้ไงพูดภาษาชาวบ้านก็คือเราตัดจบแล้วเราจะไม่ได้รอแล้วเราก็จะรีบเร่งรัดดำเนินคดีให้โดยเร็วที่สุด
แล้วท่านจะส่งสำนวนคดีได้เมื่อไหร่ดีคะท่านสามสิบวันหลังจากเจรจาจะพอไหวไหมคะท่านรองผู้กำกับณรงค์คะ
ไหนนะฮะ
ก็หลังจากเจรจาได้ผลยังไงไม่เป็นไรแล้วสำนวนจะส่งไปถึงอัยการได้เมื่อไหร่ดีคะ
อ๋อก็คิดว่าถ้าจะภายใน คือวันนั้นคุยไว้ก็ภายภายในสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นต้นเดือนดีกว่าเพราะว่าประมาณสิ้นเดือนนี้อาจจะขลุกขลักในเรื่องการรับส่งสำนวนก็อาจจะต้องต้นเดือนหน้า
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
ต้นเดือนก็คงไม่เกินวันที่สิบพฤษภาสิบห้าพฤษภาเนาะ
คือคือจะอธิบายตรงนี้นิดนึงในเรื่องความเนิ่นช้าเนี่ยเราก็ยอมรับว่าเรื่องเนิ่นช้าแต่ว่าเราเราอย่างที่ที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นนี้ว่าเราเรามุ่งให้ผู้เสียหายได้รับการเยียวยา
อืม ค่ะ เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่านี่นะฮะขออนุญาตนิดนึงว่าถ้าเราคดีนี้มันมันเป็นความผิดเกี่ยวกับประมาทสาหัสซึ่งซึ่งมันความผิดโทษไม่เกินสามปีเราถ้ามันต้องขึ้นเอ่อส่งอัยการหรือฟ้องที่ศาลแขวง
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีถ้าเกิดคู่กรณีเขารับสารภาพเลยเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเขาเรียกว่าฟ้องใบแดงก็คือไปฟ้องภายในเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
นะครับไปฟ้องด่วนเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เอ่ออย่างที่ท่านทนายพูดเนี่ยก็ก็ถือว่าก็ถูกต้องตามกระบวนการแต่เราเรามุมมองมุมนี้นึกว่าถ้าเกิดว่าในส่วนเนี้ยถ้ามันไม่ยุติแล้วเราก็จะให้มีการสอบเพิ่มเติมในเกี่ยวกับเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหายติดไปในสำนวนเนื้อสำนวนเนี่ยซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะทางอัยการท่านก็จะทำเรื่องเอ่อเสนอฟ้องรวมในเรื่องการเรียกค่าเสียหายให้ทางศาลท่านพิจารณาได้ที่จะได้ไม่เป็นภาระกับทางผู้เสียหายที่จะต้องไปแยกฟ้องต่างหากเป็นทางแพ่งอะไรอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ท่านรองผู้กำกับณรงค์พูดมาก็มีเหตุผลนะฮะท่านผู้ชมดิฉันเห็นด้วยนะฮะก็คือพยายามรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้เสียหายเขาเยอะที่สุดแต่ยังไงท่านกระชับเวลานิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม ครับ อ๋อครับครับเรื่องนี้ได้กำชับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับผม
<laughs> งานอาจจะเยอะนะฮะเข้าใจนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ไปคงต้องเร็วขึ้นเป็นทวีคูณเพราะว่าเราใช้เวลาที่ผ่านมาพอสมควรคุณแม่อยากขอความช่วยเหลือท่านรองผู้กำกับยังไงเดี๋ยวท่านจะได้ประสานงานให้กับทางสารวัตรเจ้าของคดีอะค่ะ
ก็ ในวันที่ ยี่สิบ เนี้ยค่ะ หนูก็อยากให้ท่าน ช่วยคุยหรือว่า อธิบายเหตุผลกับทางคนชนหน่อยอะค่ะ ให้มาช่วยรับผิดชอบหรือว่าบางทีทางประกันเบื้องต้นก็ยังดีค่ะ
อืม
ในการที่แบบพูดจริงๆคือทางบ้านหนูอะไม่มีตังค์จะพาลูกไปหาหมอแล้ว
อือฮึ
ค่ะหาทุนสำรองมาไปกู้ยืมมาจนบางทีก็แทบไม่มีแล้วค่ะ
อ่าค่ะ
ถ้าไปไปศาลอีกไปอะไรอีกเวลามันก็ยืดไปอีก
อือฮึ
ค่ะทาง
ครับครับ
ค่ะตำรวจเห็นใจอยู่แล้วเพราะว่าท่าน
ค่ะ
ครับครับเห็นใจเห็นใจอย่างมากเลยวันนั้นก็ได้คุยกัน
รองผู้กำกับก็เห็นใจ นะคุณคุณอธิ
ครับ
ต่อหน้า
วัฒน์อยากเพิ่มเติมยังไงไหมในฐานะเป็นคนกลางช่วยประสาน
ญาติญาติหลายๆคนเลย
ครับก็ฝากฝาก
งาน
ครับเอาเอา
ท่านท่านรองหน่อยนะครับ ท่านรองครับ
ครับ
นะครับ ฝากเร่งรัดนิดนึงมันมันมันนานแล้วมันปีกว่าแล้วท่านรองนะครับ
อ่าครับตรงนี้ตรงนี้เราเข้าใจฮะก็ก็เห็นอยู่แล้วก็เร่งรัดแล้วก็เอาวันในวันที่ยี่
ครับก็ก็เวลาที่เหลือให้ประมาณสักต้นเดือนหน้าให้จบเลยได้ไหมครับ ท่านรองครับ
ครับครับผมรับปากแล้วเดี๋ยวผมจะ
เป็นกำลังใจ
นะครับฝากด้วยครับ
เร่งรัดแล้วในวันที่ยี่สิบเนี่ยในวันที่ยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมถ้าไม่ติดภารกิจอะไรผมก็จะเข้ามาช่วยในในเรื่องของการเจรจาให้ได้ข้อยุติให้เร็วที่สุดนะ
ครับครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปด้วยครับวันที่ยี่สิบครับท่านรองครับ
อ่ายินดีฮะยินดีครับยินดีครับยินดี
ครับครับครับ
ช่วยกันช่วยกันนะคะก็ทางรายการเองต้องขอบคุณท่านรองผู้กำกับณรงค์นะฮะที่มาให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจนะพี่เกิดผลถึงระบบการทำงานของตำรวจตำรวจไม่ได้มีคดีเดียวนะ
ครับ ครับผมครับผม ครับ ครับผม
ครับครับเข้าใจครับ
ต้องบอกลดาวัลย์ด้วยนะคดีตำรวจมีเป็นร้อยนะต่ออาทิตย์นะหลายร้อยด้วยสำหรับโรงพักใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าตำรวจคือผู้เสียสละไม่อย่างนั้นก็คงไม่มาทำอาชีพนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คืออยากช่วยประชาชนท่านรองผู้กำกับคะ
ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองดิฉันขออนุญาตประสานสัมภาษณ์ท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
อ่ายินดีครับยินดีครับเพื่อความนะครับผมครับ
ค่ะขอบค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับเดียวกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอ่ะมั่นใจขึ้นไหมคะคุณอธิวัฒน์คุณแม่ระดาวัน
ครับ
ค่ะ
นะสบายใจหน่อยนะ
เดินต่อครับ
เดินต่อเนาะงั้นก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไม่ต้องห่วงนะฮะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานะครับพี่เกิดผล
ครับ
ครับ
มาแจ้งแล้วก็ตามเรื่องได้อีกมาออกอีกได้ใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับเราก็ตามเรื่องให้อยู่ครับ
ได้ นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
มากค่
ค่ะพี่ขอบคุ
ครับ
ะ
ณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมใครมีปัญหาคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออยากจะขอความช่วยเหลือในลักษณะคดีความนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ใช่ไหมคะพี่เกิดผล
ครับผมคุยได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ครับ
ค่ะนะใครอยากปรึกษากฎหมายกับท่านทนายเกิดผลโทรมาตอนนี้เลยก็ได้นะฮะช่วงหน้าค่ะมาดูทุกร้อนของพี่น้องชาวแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานะฮะกรณีคอสะพานทรุดนะฮะคนที่สัญจรใช้รถใช้ถนนไม่ใช่หลักพันนะฮะเป็นหลักหมื่นทีเดียวนะที่เดือดร้อนเรื่องนี้จะมาติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ